สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีสำหรับ FC คีย์บอร์ดของ Yamaha ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ใช้งานคีย์บอร์ด PSR SX700 แล้วก็ 900 นะครับ วิดีโอนี้นะครับ มีหลาย ๆ ท่านสอบถามผมเข้ามาว่า อยากจะใช้ Microphone เนี่ยเสียบเข้าไปในตัวเครื่อง แล้วก็อยากจะร้องเพลง แต่ว่าอยากจะทราบว่าวิธีการปรับแต่งไมค์เป็นยังไง แล้วก็เซฟ การตั้งค่ายังไงนะครับผมอันนี้ ผมก็เลยทำเป็นวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะอัปเดตลงใน YouTube Channel ของผมเองนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นสาธารณประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำคลิปนะครับ เอาละครับสำหรับ วิดีโอนี้ คือการปรับแต่งเสียงไมค์นะครับ เราจะทำยังไงบ้าง ผมใช้ Microphone นะครับ เสียบเข้าไปด้านหลังของตัว คีย์บอร์ด PSR SX 700 ก็ได้นะครับ 900 ก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ข้างหลังก็จะมี volume คล้ายๆเป็น ปรับว่าจะเอาความดังที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ปรับไว้สักประมาณสัก บ่ายสามนะครับบ่ายสามนะครับ แต่ว่าใช้เป็นแจ็คตัวเขาเรียกว่าแจ็คที่เป็นฝั่งหนึ่งเป็นเสียบไมค์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคล้ายๆแจ็คเสียบกีตาร์ นะครับผมเป็นตัวกลมๆนะครับผมไม่ใช่สามขาเหมือนไมค์ทั่วๆไปนะครับผมก็ไปซื้อสายมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้ ทีนี้เราเข้ามาที่หน้าจอนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าจอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะเข้าไปที่ฟังก์ชันไหนนะครับ อันดับแรกนะครับเข้ามาเช็คที่ Mixer EQ ก่อนนะครับ เช็คดูที่ความดังนะครับ ความดังของ Microphone นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ หน้า Panel นะครับ Panel เลื่อนได้นะครับ ไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยนะครับ ลูกศรจะมีบอกอยู่ นะครับ แล้วก็เข้าไปดู Microphone เนี่ย Microphone จะเป็นรูป Microphone นะครับ เราสามารถปรับความดังได้อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาอยู่ที่ Mic Setting แล้วก็ Vocal Harmony นะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราสังเกตได้ว่า มันจะมีปุ่ม มันจะมี ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยครับ สามารถปิดไมค์ได้ ปิดไม่มีเสียง นะครับ ปิดเปิด แล้วก็จะมีปุ่ม vocal นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Talk อยู่เพราะว่า ผมไม่ต้องการ ร้องเพลงนะครับ ก็คือผมแค่พูดนะครับ ไม่ต้องการเอฟเฟกต์นะครับผมก็เลยใช้ Talk นะครับ แต่ถ้าเราใช้ร้องเพลงก็คือกดไปที่ vocal สวัสดีครับเนี่ย vocal จะมีเอฟเฟกต์นะครับผม vocal จะมีเอฟเฟกต์เราปรับมาที่ Talk ใหม่เหมือนเดิม แถวบนจะเป็น EQ นะครับเนี่ยสามารถปรับ EQ ได้นะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ ต้องการเสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงอะไรเราก็สามารถปรับได้นะครับ มีคอมเพรสเซอร์ มี noise gate นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับเอานะครับ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Talk Mixing นะครับ ต้องการ reverb ของเสียงพูดก็ได้นะครับ เช็ค two two นะครับ นี่ครับ ต้องการเสียงคอรัส คอรัสนะครับ เสียงพูดที่มีคอรัสนิดนึงก็สามารถทำได้นะครับ เลือกได้เลย อันนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ แตะเข้าไปนะครับ จะเปิดก็ได้หรือว่าจะปิดก็ได้นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็เลือกดูได้นะครับ ทีนี้เราจะมาใส่เขาเรียกว่าเอฟเฟกนะครับผมปรับไปที่ vocal harmony เอ้ย vocal แล้วกันนะครับ ปรับไปที่ vocal เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีปุ่มเป็น เครื่อง เป็นตัวเครื่องจักรนะครับเนี่ยเราก็แตะเข้าไป อันนี้คือเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกต่างๆนะครับ มันจะมีขึ้นมาให้เรานะครับเราเลือกก่อน เช็ค เราจะเอาอะไรฮะ hall หรือว่า delay เห็นไหมครับ พอผมพูดปุ๊บจะมี delay ขึ้นมาสะท้อนขึ้นมาให้เราทันทีเลยนะครับ สมมติว่าเราได้ delay โอ้โห นี่ครับ เราปรับได้เลยนะครับ ว่าจะเอา เช็ค เช็ค โล สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่สามารถปรับไมค์ได้นะครับ เช็ค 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 two สมมุติว่าผมได้ delay ประมาณนี้ ประมาณนี้ เช็ค เช็ค โอเค ทีนี้ผมก็จะทำการ save นะครับ เมื่อกี้ผมปิดไว้นะครับ ไม่ให้เสียงมันสะท้อนนะครับ ก็ on ก่อนก็เข้าไป save ด้านล่างนะครับ save ตั้งชื่อนะครับไม MIC แล้วก็ delay ก็กดโอเคนะครับ ปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นไมค์ delay นะครับให้เราได้เลยนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ทีนี้ปรับตัวอื่นลองดูบ้างนะครับ ปรับเอฟเฟกตัวอื่นนะครับ เช็คชื่อสมมติว่าเราเอาฮอนะครับฮอ2เช็คเช็คชื่อชื่อฮือฮือฮือนะครับ อันนี้คือฮอ2เราก็ save เหมือนเดิมนะครับ save แล้วก็เลื่อนมาที่ user 2 แล้วก็ save ไม่ฮอนะครับ เลือกเป็นตรงนี้เลยนะครับฮอ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเค มาเราแตะดูไปที่ท้ายของเอฟเฟกต์ไมค์นะครับ เนี่ยก็จะมีไมค์ delay แล้วก็ไมค์ hall ครับลองดูนะโล เช็คอันนี้เป็น hall นะครับ ส่วนแตะตัวนี้ปุ๊บ นี่เป็น delay ขึ้นมาทันทีเลย เช็ค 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 อันนี้ hall เช็ค เช็คนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถ save effect ไปได้เลยนะครับ save effect ไปได้เลย เสร็จแล้วก็ เวลาเราจะเลือกใช้งานมาก็ดึงออกจากตัวเอฟเฟกตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปที่ตัวนี้แล้วก็กดเข้าไปที่ type แล้วก็สามารถเลือกแบบเอฟเฟกต่างๆได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะจำค่าต่างๆของเอฟเฟกได้เลยนะครับ ครับคิดว่า ไม่ยากนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานลองดู แล้วก็ลองทดสอบ แล้วก็ลองฝึกฝนลองดูนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะทำได้นะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะรู้ว่าฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งาน PSR ทุกรุ่นนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ ข้อความใน YouTube ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอ แล้วก็ ส่งให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ Channel YouTube นะครับแล้วก็ ฝากเพจร้านด้วยแล้วกันนะครับผม East West Music East West House of Music นะครับผมอยู่ที่ สายไหม 56 นะครับผมแขวงสายไหมกรุงเทพนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ว่าอยากจะรู้ฟังก์ชันนี้ อยากจะรู้ว่า ใช้งานยังไงนะครับ หรือว่าอยากจะมา เรียนก็ได้นะครับ เรียนการใช้งานหรือแม้กระทั่งการเรียน การเล่นคีย์บอร์ดต่างๆนะครับของ Yamaha นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ